สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพี่ตองนะคะ วันนี้คุณครูพี่ตองมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆกันค่ะ แต่จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมเล่านิทานค่ะ วันนี้ครูพี่ตองจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆอยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังกันแล้วนะคะ เราต้องร่วมกันสร้างข้อตกลงกันก่อนค่ะ ข้อตกลงของเรานะคะ ข้อที่1เด็กๆต้องตั้งใจฟัง คุณครูเล่านิทาน ข้อที่2เด็กๆไม่ส่งเสียงดัง เราสร้างข้อตกลงกันเสร็จแล้วเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ นี่ นิทานมีชื่อว่า Hello Goodbye Hello แปลว่าอะไรคะเด็กๆ Hello แปลว่า สวัสดี ใช่แล้วค่ะ Hello แปลว่า สวัสดี Goodbye ล่ะคะ Goodbye แปลว่าอะไรเอ่ย Goodbye Goodbye ใช่แล้วค่ะ Goodbye แปลว่า ลาก่อนนั่นเองค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ผู้แต่งหนังสือเล่มนี้คือคุณเดวิดลอยค่ะ ส่วนภาพสวยๆนะคะ คือคุณหลุยโรสค่ะ เรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ A tree stood quietly in the sunshine. ต้นไม้เงียบสนิทในวันที่แสงแดดจ้า A big brown bear stepped up. Hello, he said very loudly. มีหมีสีอะไรคะเด็กๆสีน้ำตาลค่ะ มีหมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ก้าวขึ้นมา แล้วก็พูดว่า สวัสดี ด้วยน้ำเสียงที่ดังมากๆเลยค่ะ Two bees flew over. "Hello, hello," they said very busily. มีผึ้งกี่ตัวคะเด็กๆ มีผึ้งหนึ่ง สอง มีผึ้งสองตัวบินผ่านมา แล้วพูดทักทายว่า สวัสดี สวัสดี ด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริงนะคะ Along came a big red bird. What did the bird say? Hello very quickly. พร้อมกับนกสีแดงตัวใหญ่ เด็กๆฟังทันไหมคะว่านกสีแดงตัวใหญ่ตัวนี้พูดว่าอะไรคะเมื่อกี้ ใช่แล้วค่ะ นกตัวใหญ่พูดว่า สวัสดี แต่พูดด้วยน้ำเสียงที่เร็วมากเลยนะคะ Soon voice all over the tree were saying hello. ในไม่ช้าก็มีเสียงดังขึ้นจากต้นไม้ พวกเขาพูดว่า Hello, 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 hello. Little voice on the leaf said hello. มีเสียงเล็กๆจากใบไม้ พูดขึ้นว่า Hello, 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 hello. Squeaky voice on the branches said hello. เสียงแหลมๆบนกิ่งไม้ พูดว่า Hello, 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 hello. Deep down voice among the roots said hello. เสียงลึกที่อยู่ในราก ก็พูดขึ้นว่า Hello, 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 hello. Suddenly, drop of rain fell on the bear nose. Splash. ทันใดนั้น ฝนก็ตกลงมาที่จมูกของหมี ฝนตกลงมาแล้วค่ะ Raindrops fell all over the bear. Splash, splash, splash. เม็ดฝนก็ตกมาที่ตัวหมี หมีเปียกหมดเลยค่ะ เมื่อฝนตกแล้วนะคะ Goodbye, goodbye, said the two bees very busily. Goodbye, said the big red bird very quickly. เมื่อฝนตกแล้ว เราต้องแยกย้ายกันไปแล้วค่ะ ผึ้งสองตัวพูดว่า ลาก่อน ลาก่อน ส่วนนกสีแดงตัวใหญ่ก็พูดว่า ลาก่อนเหมือนกันค่ะ พี่หมีพูดว่า Goodbye เสียงตามต้นไม้ พูดว่า Goodbye, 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 goodbye. What did all the voice on the tree say? What did the bear say very loudly? เสียงที่ดังมาจากต้นไม้ พูดว่าอะไรคะเมื่อกี้ ใช่แล้วค่ะ เสียงบนต้นไม้พูดว่า ลาก่อน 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 แล้วพี่หมีตัวสีน้ำตาลล่ะคะ พูดว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ พี่หมีก็พูดว่า ลาก่อนเหมือนกันค่ะ Everyone had gone. The tree stood quietly again. Hello, rain, it said very, very quietly. เมื่อฝนตกค่ะ ทุกคนต่างแยกย้ายกันออกไป ต้นไม้ก็เงียบสนิทอีกครั้ง สวัสดีสายฝน ต้นไม้พูดด้วยน้ำเสียงที่เบามากๆเลยค่ะ จบกันไปแล้วค่ะนิทานของครูตอง นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นิทานของครูตองชื่อว่า Hello Goodbye เมื่อเราเจอกันเราพูดทักทายว่าอะไรคะเมื่อพี่หมีไปเจอนกสีแดง พี่หมีไปเจอผึ้ง พูดทักทายว่าอะไรคะ Hello ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กๆพูดตามครูค่ะ Hello เมื่อเราแยกย้ายกันค่ะ เราจะพูดว่าอะไรคะเมื่อเราแยกย้ายกัน Goodbye เด็กๆพูดตามครูค่ะ Goodbye แล้วในนิทานที่คุณครูเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ มีตัวละครอะไรบ้างคะ นี่ที่เห็นชัดๆก็คือ หมีสีน้ำตาลตัวใหญ่ มีนกสีแดง แล้วมีผึ้ง มีผึ้งกี่ตัวคะเด็กๆ มีผึ้ง2ตัวใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของคุณครูพี่ตองก็หมดลงแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะ เด็กๆ พูดว่าอะไรคะ ก่อนที่เราจะจากกันไป Goodbye ใช่แล้วค่ะ เรามาพูดพร้อมกันนะคะ 1 2 3 Goodbye.